ออเดอร์เนี้ยส่งเร็วหน่อยนะเราส่งอาหารช้า
พอดีพรมีลูกอะค่ะพรก็เลยไม่อยากขับรถเร็ว
จะมาติดต่อซื้อแฟรนไชส์ร้านของคุณไปขายบนห้างของฉันนะคะ
ผมไม่รู้ว่าต้องตั้งราคาเท่าไหร่อะฮะ
12 ล้านค่ะ
12 ล้านเหรอครับ
แต่ว่าดิฉันอะมีเรื่องกังวลใจอยู่เรื่องนึงนะคะ ลูกค้า complain ว่าส่งอาหารล่าช้ามากๆเลยค่ะ คุณควรที่จะไล่ไรเดอร์แม่ลูกอ่อนคนนี้ออกดีกว่านะคะ
อ่ะที่อยู่ในถุงนะ
โอเคค่ะคุณดิด
ออเดอร์เนี้ยส่งเร็วหน่อยนะ เมื่อวานลูกค้า complain มาว่าเราส่งอาหารช้า
ขอโทษค่ะคุณดิดพอดีพรมีลูกอะค่ะพรก็เลยไม่อยากขับรถเร็ว
ผมเข้าใจ แต่ยังไงงานก็คืองานนะ ยังไงลูกค้าก็ไม่โอเคหรอกที่ต้องรออาหารนานๆน่ะ นี่ร้านเรายังดีนะที่ลูกค้าติดใจรสชาติอาหาร แต่ถ้าบริการเราแย่เนี่ย เราก็จะเสียลูกค้าได้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณดิดพรจะพยายามค่ะ
ไม่ใช่พยายาม แต่ต้องทำให้ได้ ผมเสียเงินจ้างคุณมานะพร ยังไงคุณก็ต้องทำงานให้เต็มที่ คุณรู้ใช่ไหมว่าผมจ้างคนอื่นมาได้อะ แต่ที่ผมจ้างคุณเนี่ย
ค่ะ
เพราะผมอยากช่วยคุณกับลูก เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเต็มที่กับหน้าที่ของตัวเองให้ผมด้วย
ค่ะพรเข้าใจแล้วค่ะ
ไปส่งของให้ลูกค้าได้แล้ว เดี๋ยวเขาบ่นอีก
ค่ะ
อ๋อเชิญก่อนครับคุณลูกค้า
ขอโทษนะคะ วันนี้เจ้าของร้านอยู่ไหมคะ
อยู่ครับผมนี่แหละครับเจ้าของร้านนะฮะ
อ๋อ นี่คุณคือคุณดิดเจ้าของร้านครัวแม่ดาใช่ไหมคะ อ๋อ
ครับ
งั้นรบกวนนั่งคุยกันหน่อยนะคะ
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะดิฉันน้ำเพชรนะคะเป็นเจ้าของห้างแกรนด์ไดมอนด์ค่ะ
คุณน้ำเพชรเจ้าของห้างแกรนด์ไดมอนด์เหรอครับอ๋อสวัสดีครับ
พอดีดิฉันสนใจอยากจะมาติดต่อซื้อแฟรนไชส์ร้านของคุณไปขายบนห้างของฉันนะคะ
จริงเหรอครับนี่คุณน้ำเพชรพูดจริงใช่ไหมครับ
จริงสิคะดิฉันอะสนใจรสชาติอาหารร้านของคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากได้แฟรนไชส์ไปขายที่ห้างของดิฉันนะคะเพราะเชื่อว่าลูกค้าต่างชาติอะต้องชอบมากๆแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่สนใจร้านอาหารผมแต่ว่า ผมขอเวลาคิดหน่อยได้ไหมฮะผมไม่รู้ว่าต้องตั้งราคาเท่าไหร่อะฮะ
เออพอดีฉันใจร้อนนะคะคืออยากได้แฟรนไชส์ของคุณอะไปเปิดขายบริการให้ทันก่อนปีใหม่นะคะเออถ้าเป็นร้านที่ไม่ดังอะดิฉันให้ไม่ถึง10 ล้านนะคะแต่ถ้าเป็นร้านของคุณอะดิฉันให้ราคาพิเศษเลยค่ะ
แล้ว พิเศษเนี่ยเท่าไหร่เหรอครับ
12 ล้านค่ะ
12 ล้านเหรอครับโอ้โห
ใช่ค่ะคือดิฉันอะสนใจร้านอาหารของคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่ารสชาติแบบเนี้ยยังไงก็ขายได้แน่นอนค่ะ
ตกลงครับว่าแต่คุณน้ำเพชรจะทำสัญญาเมื่อไหร่ดีครับ
ก็เร็วๆนี้แหละค่ะแต่ว่าดิฉันอะมีเรื่องกังวลใจอยู่เรื่องนึงนะคะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
ก็เรื่องการบริการส่งอาหารร้านของคุณนะสิคะคือดิฉันไปเห็นในรีวิวมาลูกค้า complain ว่าส่งอาหารล่าช้ามากๆเลยค่ะคือดิฉันอะอยากให้คุณอะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะคือดิฉันกลัวว่ามันจะไปกระทบต่อสาขาอื่นๆนะคะ
อ๋อ คือถ้าเป็นเรื่องนั้นผมขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าร้านเรามีไรเดอร์แม่ลูกอ่อนอยู่คนหนึ่งอะฮะเลยทำให้ส่งของล่าช้า เดี๋ยวผมจะจ้างไรเดอร์เพิ่มนะครับ
ดิฉันว่าคุณดิดอะแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดนะคะ เพราะว่าต่อให้จ้างไรเดอร์เพิ่มอะ ยังไงถ้าไรเดอร์แม่ลูกอ่อนคนนี้ยังส่งของช้าอยู่อะก็ส่งผลเสียต่อทางร้านอยู่ดีละค่ะ
คุณน้ำเพชรหมายความว่าไงครับ
ที่ฉันพูดมันอาจจะดูใจร้ายนะคะแต่ดิฉันว่าคุณควรที่จะไล่ไรเดอร์แม่ลูกอ่อนคนนี้ออกดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันให้เวลาคุณดิดตัดสินใจก่อนดีกว่านะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเงิน12ล้านอะรอคุณอยู่ ฉันไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณน้ำเพชร สวัสดีครับคุณแม่ดาครับ
คุณครับทำไมร้านคุณส่งของช้าขนาดนี้ครับผมสั่งไปตั้งนานไรเดอร์เพิ่งเอาของมาส่งเมื่อกี้นี้ครับ
ผมขอโทษนะครับ ครั้งหน้าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ขอโทษงั้นเหรอผมสั่งกี่รอบกี่รอบก็เป็นแบบนี้ทุกทีแล้วไรเดอร์เนี่ยก็จ้างใครมาก็ไม่รู้จะเลี้ยงลูกหรือจะทำงานก็เลือกสักอย่างสิ
ผมขอโทษแทนไรเดอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับ
ผมว่าไล่ออกไปดีกว่านะไรเดอร์ห่วยแตกแบบนี้ไม่งั้นผมจะไม่สั่งร้านคุณอีกแล้ว
มาแล้วค่ะคุณดิดอันนี้ใช่ไหมคะ
พร เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาด่า ว่าคุณไปส่งอาหารช้า
พรขอโทษค่ะคุณดิดแต่บ้านลูกค้าอยู่ไกลมากพรรีบแล้วค่ะ
ลูกค้าอยู่ไกลหรือว่าคุณไปส่งของช้าเอง
พรขอโทษค่ะพรพยายามแล้วค่ะ
คุณเลิกพูดคำว่าพยายามสักที ผมไม่อยากฟัง ผมจะแบกคุณไม่ไหวแล้วนะพร ส่งของทุกวันโดนด่าทุกวันแบบเนี้ย
แล้วคุณดิดจะให้พรทำยังไงอะคะลูกพรก็ต้องเลี้ยงงานพรก็ต้องทำ พรขับรถเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ
ผมขอโทษ แต่ผมคงจ้างคุณได้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ
อะไรนะคะ คุณดิดจะไล่พรออกเหรอคะ
ผมขอโทษ แต่มันจำเป็น ลูกค้าเรียกร้องมา
คุณดิดคะคุณดิดสงสารพรกับลูกนะคะถ้าพรกับลูกตกงานไปแล้วพรจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกล่ะคะคุณดิด
ผมลำบากใจนะพร แต่ความสงสารน่ะ มันไม่ได้ช่วยให้ร้านผมไปต่อได้
พรขอร้องแล้วค่ะคุณดิดอย่าไล่พรออกเลยนะคะ
ผมขอโทษ ไว้ ผมจะจ่ายค่าชดเชยให้แล้วกัน รีบไปส่งของเถอะ อย่างน้อยเวลาที่เหลืออยู่ ผมก็อยากให้คุณทำงานให้เต็มที่ที่สุด
เฮ้ย นั่นคนนี่ ป้าคะ ป้า แถวนี้ไม่มีคนผ่านมาซะด้วยทำไงดีเนี่ย ป้าคะป้า ป้า
อ้าว ทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย
พอดีป้าเป็นลมอยู่ที่ริมถนนนะคะหนูผ่านมาเห็นก็เลยเข้ามาช่วยอะค่ะ
แม่หนูช่วยป้าไว้เหรอ
ใช่ค่ะป้า
นี่ลูกแม่หนูเหรอ
ใช่จ้ะ
แล้วไปไงมาไงเนี่ยแม่หนูถึงได้ขับรถพาลูกมาตากแดดตากลมอย่างนี้ล่ะ
อ๋อพอดีอะหนูต้องขับรถส่งอาหารแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยอะค่ะหนูส่งอาหารให้ร้านครัวแม่ดาอยู่ที่อยู่ข้างหน้านี้ค่ะ
ครัวแม่ดาเหรอ
ใช่ค่ะป้าป้าเคยไปหรือเปล่าคะอาหารร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะ แต่น่าเสียดายที่หนูอ่ะจะได้ทำงานที่นี่ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
อ้าวทำไมล่ะ
พอดีลูกค้า complain เรื่องส่งอาหารช้าค่ะเจ้านายเขาก็เลยให้หนูทำงานถึงแค่สิ้นเดือนนี้ เออ จริงด้วยหนูต้องไปรับอาหารนี่คะ เดี๋ยวนะ
อ่ะ
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ ลุกก่อนค่ะป้า
ได้จ้ะ
เฮ้ยสวยแล้ว ฮัลโหล คุณดิดเหรอคะพ่อขอโทษค่ะเดี๋ยวพรรีบเข้าไปค่ะ
ไม่ต้องแล้วพร ผมไล่คุณออก
คุณดิดฟังพรก่อนสิคะพรอธิบายได้
ผมไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะทีแรกผมกะจะให้คุณทำถึงสิ้นเดือนนะ แต่สิ่งที่คุณทำวันนี้มันไร้ความรับผิดชอบมาก ผมไล่คุณออก แล้วพรุ่งนี้คุณก็ไม่ต้องมาทำงานร้านผมอีก
คุณดิดคะ
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะแม่หนู
เจ้านายเขาไล่หนูออกแล้วค่ะป้า
ป้าขอโทษที่ทำให้แม่หนูโดนไล่ออก
มันไม่ใช่ความผิดของป้าหรอกค่ะ หนูผิดเองที่หนูสะเพร่า
ไม่เป็นไรนะแม่หนูเดี๋ยวป้าไปคุยกับเจ้านายให้
อย่าเลยค่ะป้า ป้าช่วยอะไรหนูไม่ได้หรอกค่ะในเมื่อเจ้านายหนูอ่ะเขาเอ่ยปากไล่หนูแล้วหนูก็คงต้องเคารพการตัดสินใจของเขาอะค่ะ
งั้นเอางี้ป้ารบกวนหนูไปส่งป้าหน่อย
ที่ไหนเหรอคะป้า
ฉันดีใจมากๆเลยนะคะคุณดิดที่คุณดิดอะยอมทำตามเงื่อนไขของดิฉันแล้วก็มาร่วมธุรกิจด้วยกันนะคะ
ครับ จริงๆก็ไม่ใช่เพราะคุณน้ำเพชรขอร้องมาคนเดียวหรอกครับ แต่ ก็มีลูกค้าหลายๆคน complain เข้ามา ผมเลยจำเป็นต้องไล่ไรเดอร์คนนี้ออกอะครับ
ดีแล้วล่ะค่ะอย่าปล่อยให้ความสงสารอะมาขัดขวางความเจริญของธุรกิจเราเลยนะคะ
จริงๆผมก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าไล่เขาออกแล้วเขาจะไปทำมาหากินอะไรอะฮะ
ปล่อยให้มันเป็นไปตามบุญตามกรรมของเขาเถอะค่ะ
ป้าคะ ป้าพาหนูมาที่นี่ทำไมคะ หนูบอกแล้วไงคะว่าป้าช่วยอะไรหนูไม่ได้หรอก
ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ แม่หนูตามป้าเข้ามา
งั้นเดี๋ยวเรามาเซ็นสัญญากันเลยดีกว่านะคะ
หยุดนะ
แม่
แม่ นี่คุณป้าเป็นแม่ของคุณดิดเหรอคะ
นี่มันอะไรกันนะครับแม่ ทำไมแม่กับพรถึงมาอยู่ด้วยกันได้ครับ
แม่คนนี้เขาช่วยแม่เป็นลมอยู่ข้างถนนน่ะ
แม่เป็นลมเหรอครับ แล้ว แม่เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
เป็นแน่ ถ้าไม่ได้แม่หนูคนนี้ช่วยไว้ ฉันคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้หรอก คงเป็นผีเฝ้าถนนไปแล้ว
จริงเหรอพร
แกคิดว่าฉันโกหกหรือตะดีด ที่แม่หนูคนนี้โดนไล่ออกอ่ะ ก็เพราะเขาช่วยชีวิตแม่ไว้
ฉันขอโทษนะพร
ถ้างั้นแกห้ามไล่แม่หนูคนนี้ออกเด็ดขาด
คงไม่ได้หรอกครับแม่ คือ ผมกำลังจะขายแฟรนไชส์12 ล้านให้กับคุณน้ำเพชรเขานะฮะ แล้วที่ผมต้องไล่พรออกก็เพราะว่า ความต้องการของคุณน้ำเพชรเขาเนี่ยแหละครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉันไม่อยากให้แบรนด์ครัวแม่ดา ต้องมีภาพลักษณ์ที่เสียหายหายเรื่องการบริการส่งอาหารที่ล่าช้า
ฉันไม่ให้ขาย
แม่ เงิน12 ล้านเลยนะแม่
แกอย่าลืมนะ ว่าสูตรน่ะ มันเป็นของฉัน ถ้าฉันไม่ให้ขาย แกก็ห้ามขาย
นี่คุณแม่ยอมทิ้งเงิน 12 ล้าน เพื่อช่วยไรเดอร์แม่ลูกอ่อนจนๆคนนี้คนเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่ ฉันไม่ขายให้คนที่ไม่รู้จักเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแบบนี้หรอก จะว่าแต่เงิน12 ล้านเลย100 ล้านฉันก็ไม่ขาย
แม่ เออผมขอโทษด้วยนะครับคุณน้ำเพชร
แกลองคิดดูนะ ถ้าไม่ได้แม่หนูคนนี้ช่วยชีวิตแม่ไว้อะแม่จะได้มายืนด่าแกแบบนี้หรือเปล่า
ผมต้องขอโทษคุณน้ำเพชรด้วยนะครับ ที่ทำให้คุณน้ำเพชรต้องเสียเวลานะฮะ แต่ ผมคงขายแฟรนไชส์ให้ไม่ได้แล้วอะฮะ
นี่พวกคุณโง่หรือเปล่าเนี่ย มาปฏิเสธเงิน 12 ล้าน เพื่อช่วยไรเดอร์แม่ลูกอ่อนจนๆคนนี้คนเดียวเนี่ยนะ เสียเวลาฉันจริงๆอะ
สรุปแม่ไม่ให้ไล่แม่หนูคนนี้ออกนะ
คือ ผมก็เห็นใจพรเขานะครับแม่ แต่ลูกค้าก็ complain พรเขาหนักจริงๆอ่ะ แม่จะให้ผมทำไงอะฮะ ลูกค้าเราก็ต้องแคร์อยู่ดีอ่ะ
โถเอ้ยแกนี่โง่จริงๆนะ แกก็ให้แม่หนูคนนี้ไปทำหน้าที่อื่นสิ แล้วแกก็จ้างไรเดอร์ใหม่ ก็จะได้ไม่มีปัญหาทั้งสองฝ่าย
แม่ ถ้าเราจ้างคนใหม่งบเราก็เพิ่มขึ้นอีกนะแม่
แกนี่งกไม่เข้าเรื่องเลยนะ และงานครัวน่ะแกทำคนเดียวไหวไหม
ก็ไม่ไหวอะครับ
เห็นไหมยังไงแกก็ต้องหาคนเพิ่มอยู่ดี และแม่หนูคนนี้ทำงานครัวเป็นไหม
ถนัดกว่าขับมอเตอร์ไซค์เยอะเลยค่ะป้า
เออแกนี่โตเป็นงัวเป็นไฟแล้วยังต้องให้แม่มาจัดการอีก
ครับแม่ ก็ได้ครับ พรงั้น คุณไปเป็นลูกมือในครัวกับผมเลยนะ
เออแล้วเรื่องลูกของหนูล่ะคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงป้าจะมาอยู่กับลูกชายอีกยาวเลยเดี๋ยวป้าช่วยเลี้ยงให้เอง
ขอบคุณนะคะป้าที่เมตตาหนูขนาดนี้
ก็หนูเป็นคนดียังไงป้าก็ต้องช่วยหนูเป็นเรื่องธรรมดา ไหนเอารูปมาให้ป้าดูหน่อยสิ อืม อืม อืม